บอลเชิญยิ้มโพสต์เดือดถึงโชครถแห่ อย่ามาทำแบบนี้ แยกแยะด้วยเจ้าภาพเขาเสียหาย กลายเป็นมหากาพย์ดราม่าระหว่างบอลเชิญยิ้มกับโชครถแห่ หรือโชคโชคมงคล หลังจากที่โชครถแห่ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวระบุว่า ขอแจ้งยุติบทบาทงานคู่กับพี่บอลเชิญยิ้ม ซึ่งล่าสุดบอลเชิญยิ้มก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงโชครถแห่ ระบุว่าต่างคนต่างรับผิดชอบในสิ่งที่ได้รับมอบหมายเถอะนะ เจ้าภาพที่จ้างงานเขาลงทุนเท่าไหร่ ค่าประมูลงาน ค่าป้ายโฆษณา และอีกเยอะแยะมากมายที่จะได้แต่ละงาน เราต่างคนต่างขึ้นเล่นแล้วนะ ผมทิ้งงานรายการ ทิ้งงานส่วนตัวไปเท่าไหร่ อย่ามาทำแบบนี้ ไม่เคารพกันแล้วไม่ว่า แยกแยะด้วยครับ งานอย่าเสีย เพราะผมรับผิดชอบทุกงาน งานเดี่ยวผมรับผิดชอบ แต่งานคู่คุณเทเจ้าภาพ เขาเสียหายนะ เคซึ้ง จบเถอะ สงสารคนที่เขาต้องมารับรู้อะไรแบบนี้ หลังจากที่คุณบอลเชิญยิ้มได้โพสต์ไป ต่างมีชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์กันมากมายอาทิเช่น ไม่กล้าสู้หน้า พูดไว้เยอะแบบนี้แหละ เด็กเกินที่จะเข้าใจกับคำว่ารับผิดชอบ พี่บอลใจสุดยอดค่ะ ความรับผิดชอบแยกแยะได้ดีมาก ผิดใจกันแล้วสู้หน้ากันไม่ติดหรอกค่ะ คนทะเลาะกันจะร้องด้วยกันยังไงก่อน ถ้าร้องมีบวกแน่ๆ ปลอถ้าเจ้าภาพจะฟ้องก็ตามสภาพเลยจ้า เขาก็บอกอยู่แล้วว่าขึ้นคนละรอบ ไม่ได้ขึ้นพร้อมกัน ไม่ได้ร้องเพลงคู่กัน จ้องตากัน งานจองคิวล่วงหน้าเขาก็เซตไว้หมดแล้ว ทั้งสถานที่ ค่าเช่า ค่าโฆษณา เจ้าภาพขายบัตรไปแล้ว และมันอีกหลายอย่าง ทำเป็นเด็กเล่นขายของไปได้ ป่าเทพบอกขอบคุณนะโชค แมนๆหน่อยช่วยแยกแยะหน่อยว่างานคืองานไอ้น้อง กินก่อนบ่ายต้องเข้าแล้วครับ พี่บอลเป็นมืออาชีพมากเลยค่ะ โตๆกันแล้วรู้มั่งอะไรควรไม่ควร ไม่ใช่เด็กๆแล้วนะ นึกถึงความเสียหายด้วย แสดงถึงวุฒิภาวะ พี่บอลพูดถูกค่ะ ควรแยกแยะด้วยค่ะ เพราะงานเขาเสียหายนะคะ ถือว่าตัวเองดังแล้วจะไม่สนใจอะไรทั้งนั้นหรอคะ รถแห่ดังๆก็มีมาถมไป คุณควรจะแยกแยะหน่อยนะคะ โตๆกันแล้วค่ะ ฝากถึงพี่บอลนะคะว่าสู้ๆค่ะ สงสารเจ้าภาพเขาลงทุนไปกี่บาท แต่กลับโดนเทงาน แทนที่โชคจะทนๆไปก่อน จบงานก็ต่างคนต่างอยู่ ผลประโยชน์ไม่ลงตัวมันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เข้าใจนะว่าสู้หน้ากันไม่ติดแล้ว คนหนึ่งประกาศจะเล่นให้เสร็จทุกงานแล้วไม่รับงานเพิ่ม อีกคนประกาศเททุกงาน ทีนี้แหละดับสนิทไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดกันเลย ทีมพี่บอลบวกหนึ่งค่ะ